เอาสวัสดีกันด้วยนะครับ มาอยู่กับ Defender กันอีกแล้วนะครับเรามาอยู่ Outlast Part ทู กันนะครับผม โอเค เรามาต่อกันเลย ได้ โอ้โหสราวเชียเสียงเลย เราจะได้มาผวาอีกครั้งนะฮะ โอ้ย เปิดเกมเข้ามาก็หลอนเลย ฉันไปแล้ว ฉันไม่อยู่แล้ว ดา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  โอ้โห เร็วยังเร็วอ่ะ ตอนนี้ยังรีบคุณผู้ชม วิ่งอ้อม ติดติดติด ติดติด มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่นะ วิ่งแล้วเว้ย เลี้ยวขวา เออ เลี้ยวซ้าย ตรงไปแล้วเลี้ยวขวา กระโดด เปิดประตูเข้าไป เอาปุ๊บ ปิดประตู เจอฐานหนึ่งก้อน เจ็บ สับคันโยก แป๊บ หลบแป๊บ ตึ๊บ มันตามมาหรือเปล่า ไอเราก็ไม่แน่ใจ นั่นไง นั่นไง มันตามมา ไอ้บ้าเอ้ย หลบก่อน ฐานก็จะหมด เฮ้ยเหลือตั้งสี่ก้อน ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย โอ้ย เปลี่ยนแบตก่อน ทานสิ ไปยังอ๋อ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ไม่ไม่จริงอ้าให้ตายเถอะวิ่งแล้วโกยนะโอ้ no no กลับทางเดิมโอ้ยโอ้โอ้ยเกือบไปแล้วทำไมนายทำกับเราอย่างนี้เสียงมีเสียงกดนั่นแหละไอ้หนูหันกลับหันกลับผิดทางวิ่งแล้วไอ้หนูวิ่งแล้วครับโอ้โหขณะนี้วิ่งแล้วเข้าช่องแล้วรอดโอ้ยรอดวะมีกล้องด้วยอ่ะเอ๋หวัดดีหวัดดีหวัดดีมีกล้องเหมือนกันเลยบ้าแล้วฮะอ้าวคุณพี่เขาเป็นอะไรนะโดนจับขึงเหรอโอ้ยน่ากลัวเว้ยเกมบ้าอะไรโคตรน่ากลัวเลยฮะอีกแล้วเหรอโดนฉีดยาไป
I'm sorry, my son.
ตามสเต็ป
I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
โอ้ยหน้าตาน่า
Will you see it?
กลัวว่ะ
Can you?
เขาให้ดาวลู
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
วอลไรเดอร์
The only way out of this place is the truth.
โอ้
Accept the gospel.
โอ้ ไม่รอด
All doors will open before you.
เอ้ยขนาดพวกนั้นยังไม่รอดแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยรอดไม่ได้ไงเมื่อกี้เฮ้ยอันนี้จำได้จำได้หรือเปล่าวะลุกเร็วๆสิจะพาเล่นแบบเร็วๆ <laughs> วิ่งอย่างเดียวโกยสายโกย โอ้ย เดี๋ยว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 เก็บรายละเอียด โอเค โอ้ ตกใจ ขอบใจ แต่ตกใจนะอ้าวหายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนห้องไหนวะ ประมาณห้องแถวนั้น โอ้ ไม่ทันดู ครับ เดี๋ยวครับพี่ โอ้ย โอ้ย
Who's this?
โอ้ย
Maybe Father Martin's man.
เปรต
Maybe.
เปรตสองตัวอุ้ย
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
And when we kill him,
โอ้
we kill him slow.
Such patience.
มันจะฆ่าเรา
I want his tongue and liver.
They are yours.
โอ้ย จะน่ากลัวไปไหน ฮะ อ้าว
You look like you've seen a ghost.
อยากตกใจได้เล่นไหม ว้าว โอ้ย ตกใจเล่นจริงด้วย นี่ เป็นไงล่ะ จำได้ จำได้ เออเดอ เดี๋ยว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 กล้องขึ้นมา ขึ้นแล้ว โอ้
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! Oh, what? Do you like to watch? It's sick. You're sick!
ครับครับครับไปก็ได้ครับ
Hey! Oh! Hey, you... Oh, I... Uh...
ฮะ ทางนี้ เปิดไม่ได้ ว่าแล้ว อุ้ย เราจะรอดไหม
Sleep no more. Space. Alone. Leave me alone.
คนที่นี่มันบ้า บ้าหมดทุกคนเลยรวมถึงเราด้วย บ้าที่เข้ามาเนี่ย เอา เอาอีกแล้ว
Oh, you I didn't wait until I finished.
เดี๋ยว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 
Oh, but I saved some for you. Just wait. Oh, wait.
โอ้ย ครับ เข้าห้องแล้ว โอ้ย อาจจะเล่นไม่จบ เพราะว่า น่ากลัวเหลือเกิน ขนลุกไปหมดแล้ว ใครมาบ่นอะไรแถวนี้ อ๋อ อยู่นี่ ดาเดอะดรอป ใช่ไหมอ่านถูกไหม อ่า อ่านผิด โอ้โห อ๋อ Down the drain มันก็บอกอยู่ อ่า
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
หือ เสียงใคร พิกอาอือหือ อือหือ อือหือ
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet!
โอ้ เอา ไม่นะ อย่ามองเราอย่างนั้นสิ
I'd like you to stay quiet.
ครับ ผมจะเงียบครับ โอ้ย ไอ้เวรเอ้ย โอ้ย มันไล่มาแล้ว มันไล่มาแล้ว วิ่งแล้ว หลบแล้ว โอ้ย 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 ไปเถอะ นะครับ ปิดประตูด้วย ไม่ปิด ยิง ยิง โอ้ย มันมันจะไปแล้ว ได้ยินเสียงมันจะไปทางนี้ด้วยนะ นั่นไง อืม โกงว่ะ เชื่อไหมคุณผู้ชม ถ้าเราเข้าไปในนู้นอ่ะ ไอเนี่ย
I like you to stay quiet.
มันจะต้องมาไล่เรา แล้วเราจะต้องวิ่งหนีมัน เชื่อสิ ปิดประตูเลย กดแล้ว หันหลัง รอ Follow the blood เสียง นั่นไง โอ้โธ่ ทำไมฉันจะไม่รู้ ไปไหนก็ไป โอ้โห
Hide and seek. We can play.
เขาเป็นอะไรของเขามากเลยเนี่ย <coughs> เสียงเดินยังอยู่ เสียงเดินยังอยู่ เสียงเดินยัง วิ่งแล้วเว้ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ฉันไปแล้ว เข้าแล้ว โอ้ย เกือบไม่รอด เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้
We gave you a chance.
นั่น
That we did.
นั่น
I'd say you were more
นั่น นั่น
Paradise.
นั่น ไอชีเปลือย
Job-like in the suppression of our desires.
ลงทางนี้
But now, Now, now we know. Yeah.
อืม โอ้ย ใครบ้าเหลือเกิน เข้ามาถ่าย วิดีโอในนี้ เป็นเกมหลอนอีกเกมเลยหายนั่นไง นั่นไง คิดว่าฉันไม่รู้คนแกหรือไง โอ้ ตายโหง เก็บบัตรก่อน พี่แกมาแล้วนะครับ ตายแน่ๆ เราจะต้องไปทางนี้ ออกไปในห้องนี้ นะจ๊ะ ปิดประตูด้วย มีฐานไหม
My God.
นั่นไง ว่าแล้วต้องมีคน
Vanished without a trace. I detect sarcasm. Was my intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait. Just a moment.
โอ้ย มันไม่ได้กะจะฆ่าเรา ฉันรู้เพราะฉันเคยดูแล้ว โอ้ย โอ้ บรรยากาศคุ้นๆ ไอเราเข้ามาทำไม ไปไม่ได้ เชื่อไหมเดี๋ยวเฮียแกก็มาเปิดตรงนี้ปุ๊บ โอ้โหล เป็นไงล่ะ นั่นไงขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เตรียมวิ่ง พี่แกอยู่ไหน อยู่ปูน โอ้โห ฮัลโหล <laughs> ไม่กล้าลง ฮะระเบิดตูมนั่นแหละ รอดมาได้อีกต่อหนึ่ง <laughs> โอ้ย อือหือ เห็นแล้วกินข้าวอร่อยเลยถ้า จำได้จำได้ เราจะต้องวิ่งกลับขึ้นไปข้างบน ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว อ้อมแล้ว โอ้ย ติด เหมือนจะเห็นแล้ว เหมือนเขาจะเห็นแล้ว วิ่งแล้วจ้า วิ่งแล้ว วิ่งแล้วจ้า ไม่ อืม โอ้โห ทางนี้ก็มี ลงแล้ว ว้าว อืม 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 โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ฉัน อย่า ขอบใจ ขอบใจพวก
What's the experiment? The
อย่าจับ
the living.
กระโดด เฮ้ย เออโอ้ย โอ้ ยังไม่ตาย นึกว่าตายแล้ว ขึ้นข้างบน มีฐานให้เก็บด้วย หนึ่งก้อน อ๋อ กดผิด หนึ่งก้อน จะเขย่าก่อน โอ้ โอ้ ไม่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  โอ้ โดนจับ หลบแบบ advance ตก ไอ้บ้า โดนตบฟรีเลย ขึ้นใหม่ อะไร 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 หนักแล้วหรอ หนักแล้ว โอ้ โอ้ย ขอผ่านหน่อยนะครับ โอ้ย ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมมาดี อย่างมืด เจอทางไปต่อ ลงแล้ว เปิดไม่ได้ รู้เลย โอ้ เปิดไม่ได้ ดีแล้ว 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 ไปแล้วจ้า โอ้ย มืด ลงทางนี้จ้า โอ้โห ความเซียนมันเรียนมา ทำไมเหมือนจะลงไปเรื่อยๆเลย ใครก็ช่างมาขุดไว้ โอ้ย บรรยากาศคุ้นๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับ Outlast Part สองนะครับผม โอ้ย บรรยากาศคุ้นๆนะในท่อ โอ้ย โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะ อย่าลืมชวนเพื่อนมากด Subscribe ด้วยล่ะ โอเคนะ บ๊ายบาย